เอ้วันนี้พามาก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านประจำร้านดังของผม น่องลายสองเนื้อกรอบสองเอ็นสอง ขอบกระด้งสองโอเค เป็นคนกินน้ำจิ้มเยอะผมจะ ใช้ถ้วยใหญ่
แต่มันต้องมีในหัว ว่าจะวางไง เออ
จองเนื้อตุ๋น
เรียงไว้อะ
วัชรพล ร้านนี้บอกเลยว่าเด็ดนะ อร่อยเด็ดดิ้นใครกินไม่อร่อยไม่ดิ้นมากินได้ผมนะ เนื้อกรอบ นะ มีแล้ว ซื้อทางที่ไหนตอนนี้ไม่ทันแล้วบ่ายโมงแล้ว อร่อยจริงๆอ่ะ น้ำซุปก็อร่อย คือน้ำเครื่องเทศมันหอมมาก แต่แน่ๆว่าคุณต้องสั่งเป็นหม้อไฟนะ พี่โอบอกว่าหม้อไฟกับไม่หม้อไฟ อร่อยไม่เหมือนกัน และเคล็ดลับอีกอย่างหม้อไฟต้องร้อนด้วยนะหม้อไฟไม่ร้อนก็ไม่อร่อยอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะอย่าไปเชื่อเขา มากินหม้อไฟที่เด็ดสุดก็คือเนื้อกรอบ นะแนะนำให้คุณสั่งเนื้อน่องลาย เนื้อกรอบ ขอบกระด้ง
หัวใจแล้ว
แล้วก็เอ็นบางคนชอบไส้ก็ไส้โลดบางคนชอบม้ามก็ม้ามโลดแต่ผมเนี่ยแค่4-5อย่างที่ผมบอกไปเนี่ยก็เด็ดจนดิ้นตายพอแล้ว และถ้าเพื่อนๆมีร้านไหนแนะนำจะมาท้าชนกับผมแนะนำมาเดี๋ยวผมจะไปกินดูซิว่าจะสู้ร้านตอนเนื้อตุ๋นผมได้ไหมแต่ผมว่าร้านตอนเนื้อตุ๋นเนี่ยผมให้เป็น1 ใน 5จอมยุทธในยุทธจักรวงการ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ไม่เชื่อมาชิมดูเจ้าของร้านก็น่ารักชื่อพี่โจไปละคลิปนี้บ๊ายบาย